สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยนะครับ เดี๋ยวมาดู10ล้อวิ่งกันสักหน่อยนะครับวันนี้ อันนี้เป็น10ล้อทีมงาน พรหมประทานนะครับ ทีมงานพรหมประทานโอ้มีรถเยอะเลยนะครับทีมงานนี้10ล้อแมคโครเยอะแยะเลยครับ อันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ล็อก ก่อนสุดท้ายนะครับ ล็อกก่อนสุดท้าย อยู่10ล้อนะครับทีมงาน10ล้อ ที่นี่ก็ตักแมคโครตัก2คันนะครับ แมคโครตัก2คันก็มี รถหลงฝูงนะครับคันหนึ่ง เป็น6ล้อนะครับ ฝุ่นมากคันนี้ <coughs> อันนี้6ล้อก็จะเท คนละที่นะครับกับ10ล้อเพราะว่า มันไปด้วยกันไม่ได้ ไอ้ล้อรถ6ล้อเนี่ยมันเล็กนะครับ ไอ้ทีนี้รอย10ล้อเนี่ยมันใหญ่ นี่รอย10ล้อนี่ มันใหญ่นะครับ พอไอ้6ล้อเนี่ยมันไปลงร่องมันก็ ไปไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ใส่เยอะอยู่นะครับ นี่เป็น JO 7C 175 แรงม้านะครับแต่ว่าคันนี้ดีแรงมาก นี่ก็เป็นไอ้หลงนะครับ ไอ้ยอดนิยมนะไอ้หนุ่มยอดฮิต <laughs> เดี๋ยวไปดูที่เทกันหน่อยครับ เดี๋ยวดูที่เทเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูที่ขุดกัน อันนี้เป็น ฟูโซ่นะครับ2524เป็นเครื่อง240เทอร์โบ ปั๊มไฟฟ้านะครับเพราะมันเร็ว นี่ก็ไปแบบ นิ่งๆ ไปแบบเนิบๆ อุปสรรคแค่นี้ไม่กลัวครับ แรงอยู่แล้ว ขอให้ฟังหน่อยลูกพี่ <laughs> ก็ใส่ดินก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ คันนี้สภาพสวยมากนะครับ เพิ่งซื้อมา เสียงฟังเสียง โอ้ผมชอบนะเสียงแบบนี้ ว้า โคตรแรง โอ้ หรือว่าอาจจะเห็นกล้องไม่ได้ <laughs> แรงขึ้นมาทันทีนะครับ โดยส่วนรวมแล้วก็ถือว่าแรงนะครับคันนี้ สุดๆไปเลย นี่ อุ้ยสุดยอด ปูปู เว้ย แรงครับคันนี้ ดำโคราช ฟังเสียงไว้ฟังเสียงไว้ เอาเสียงข่มขวัญกำลังใจไว้ก่อน <laughs> ปูปูปูเลยครับ นี่ สภาพแบบ สวยเนียบนะครับคันนี้ เอ้าเรามาดู ไอ้หลงอีกคันหนึ่ง ไอ้หลงอันนี้ฟูโซ่ FN 528 28หรือ27 28ธรรมดาไม่มีโบ คันนี้ก็เพิ่งไปรับมานะครับ จากสุโขทัย อันนี้ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะฮะคันนี้ ครับก็แต่งแบบธรรมดานะครับเนิบๆแบบ สวยๆ อันนี้เขาเรียกแต่งแบบไม่เลอะเทอะนะครับ แบบนิ่มๆ คันนี้ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับคันนี้ <laughs> อันนี้ส่งแต่เสียงเลยครับวันนี้ ปิ้วปิ้วปิ้วทั้งวันเลยครับ <laughs> นี่กะว่าจะมาดูจะพาพี่น้องมาดู แบบยกล้อนะครับ แต่นี่ยังไม่เห็นยกสักเที่ยวเลย ตอนแรกไปลงหลุมตรงนู้นนะครับแต่ เสียดายมากไม่ได้เอากล้องมาถ่าย นี่ก็ ใกล้จะเลิกงานแล้วครับใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว5 โมงกว่าแล้ว อันนี้527อันนี้รุ่นเก่ารุ่น สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> หรือว่ามันอาจจะเป็นรถใหม่อยู่แต่ว่า เขาใช้แบบให้มันเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มาครับถอยกันแบบนิ่มๆ พ่นควันนิดหน่อย ไปครับ <coughs> คันนี้ใส่ไม่ค่อยเยอะ <laughs> มาดูครับว่าจะยกล้อให้เราดูไหม ผมว่าไม่น่ายกนะครับ <laughs> เทดินแบบนี้ไม่น่ายก มันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่เทอร์โบ <laughs> ใช่ครับคันนี้ก็ไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ แรงเอาเรื่องอยู่ จะยกไหม ไม่ยกครับ พลาดแล้วครับวันนี้ มาดูรถยกล้อแต่ก็ ไม่ได้ยกให้ดู <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดู ทางนู้นก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็จะ เดินไปเลยแบบไม่ตัด หน้างานนี้เพิ่ง ไม่ใช่หน้างานนี้สิ ล็อกนี้นะครับล็อกนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ วันนี้วันที่2หรือวันที่3เนี่ยผมจำไม่ผิดนะ ใช่วันนี้วันที่3ครับเปิดหน้างานมาวันที่3แล้ว ว่าเขามีแท็กเตอร์นะครับไว้ standby อยู่คันหนึ่ง อันนี้นะครับตอนแรกน้ำมันไม่ได้เข้าแบบนี้นะ แต่มันน่าจะเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืนนะครับ น้ำทะลักเข้าเลย ครับแต่ก่อนก็ ยังเป็น ที่ขุดออกนะครับเขากั้นน้ำไว้ ขุดขุดขุดแล้วก็กั้นน้ำนะครับแต่ทีนี้ ไม่รู้ ยังไงครับ <laughs> ตรงที่กั้นนะมันขาดออกมานะตอนเช้าน้ำมันก็เต็มไปหมดเลย <laughs> พามาดู ตักหน่อย M85 เทอร์โบหวานมากนะครับคันนี้ นี่ก็ อะไรไอ้หนุ่มแดนมังกร ไอ้หนุ่มแดนมังกร XCMG ปะทะกับโคมัตสุนะครับ PC 210 แกะกล่องทั้งคู่นะครับสองคันนี้ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็น่าจะ พันกว่า 2,000 นี่แหละครับประมาณนี้แหละ แกะกล่องทั้งคู่ นะครับสภาพยังใหม่กริบครับ ข้างในนี่ พลาสติกหุ้มเบาะยังไม่แกะเลยครับ มาเดี๋ยวพามาดูว่า มันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับ XCMG XE 215C ครับ มาด้วยบุงกีขนาดใหญ่มาก ทักทายทักทาย ก็ ไม่รู้หลงฝูงมาได้ไงนะครับ6ล้อคันนี้ <laughs> ตระกูลที่ เป็น6ล้อคันเดียวนะครับที่วิ่งอยู่ในฝูง รถ10ล้อ ใจแกใหญ่มาก <laughs> เอามาตักที่3แล้ว นี่นะครับ บุงกี้ขนาดใหญ่แบบอุ้มไปเลย ผมว่าก็เร็วดีอยู่นะ <laughs> แต่สวดทรงมันดูยังไงไม่รู้ <laughs> หรืออาจจะ เราเคยเห็นแต่แบบเรียบๆเนาะแบบเล็กๆเรียวๆพอมาเจอแบบใหญ่ๆแบบนี้ก็ มันเลยรู้สึกว่า ยังไงล่ะมัน ฮึกอ่ะมันใหญ่ เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะก็ 1.9 กับ Ford Ranger อ่ะ เต็มหรือยังเต็มแล้วนะครับ เอาไป ทางขึ้นบ่อก็ไม่ค่อยโหดครับ เรื่อยๆ เริ่มๆ เพราะว่ามีคันนี้นี่แหละโคตรแรงเลยผมว่า <laughs> 240 เทอร์โบ MN 2524 นี่ก็ตัวเล็กใจใหญ่นี่ มาไวไปไวนะครับ ผมว่า6ล้อมันก็คล่องดีนะ แต่ว่าถ้าวิ่งไกลหน่อยก็10ล้อครับเน้นปริมาณ แต่6ล้อนี่กินใกล้ๆนะครับไปแล้วก็ม้วนเอาม้วนเอานี่ผมว่า ไวนะผมว่าไว10ล้อนี่ มันกลับรถใกล้ไม่ได้ครับต้องถอยไกล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ตามความเหมาะสมเนาะ แต่ถ้าวิ่งระยะทาง ประมาณนี้นะครับ วิ่งระยะทางประมาณนี้ผมว่าไม่ทัน10ล้อจริงๆ10ล้อนี่ไปแล้วก็ถอยเสียบถอยเสียบเลยนะครับมันแบกได้เยอะกว่ากันครับ แบกได้เยอะ พอแบกได้เยอะแล้วก็ปริมาณงานมันก็ไปไวขึ้นนะครับ อันนี้6ล้อ เน้นเร็วนะครับแต่ไม่เน้นปริมาณครับแต่ถ้าใส่เยอะๆ ถนนแบบ แน่นๆก็ใส่ได้ครับ6ล้อใส่ได้ใส่เยอะได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันใส่เยอะสู้10ล้อได้ไหมมันก็ คงจะไม่นะครับ <laughs> โอ้รอดเฉยนะครับ175นี่ก็แรงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพามาส่งท้ายคันนี้แล้วกัน240เทอร์โบนะครับ พามาส่งท้ายกันหน่อย อันนี้เราก็ลอกลงไปก่อนนะครับ ลอกลงไปก่อน ลอกเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอารถวิ่ง พอรถวิ่งแล้วก็ลงไปเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันจบ มีพี่เขาเอาระดับอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมารอ ดูคันนี้นะครับขึ้นบ่อ เต็มแล้ว ไปครับ เราจะให้ฟังเสียงโบแบบ หวานๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าหากใครชอบก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ชมคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ